สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ และวันนี้นุ่นก็มีรถสวยๆนะคะ มารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นมาพร้อมกับตัวรถสีเทาดำคันนี้เลยนะคะ เป็น Honda City นั่นเอง 1.5V นะคะ ได้เป็นปี 2019 เลยนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 475,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตปกติ ไม่มีล่าช้าไม่มีแบ็คลิสต์นะคะ ออกรถ0 บาทกันไปเลยนะคะ อันนี้ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลย ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันเลยนะคะสำหรับ Honda City คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2019 นะคะ กระจังด้านหน้าของเขาเนี่ยจะทำมาจากวัสดุโครเมียมหนาๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตัว Honda เองนะคะ โครงสร้างของเขาเนี่ยแข็งแรงเป็นอย่างมากเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังด้านหน้านะคะ ที่เป็นในลักษณะรังผึ้งนะคะ ซึ่งเป็นตัวระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดีเลย ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ 8กไก่ลลิง 8836 จังหวัดกรุงเทพมหานคร อันนี้ก็คือได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ daylight อยู่ในชุดโคมไฟด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวได้ มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ทุกอย่างยังใช้งานได้เป็นปกติเลย เดิมแท้จากโรงงาน ถัดมาที่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ก็ติดตั้งมาจากโรงงานก็ยังใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้เป็นตัว V นะคะ จะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นขนาด 15 นิ้ว เป็นล้อแม็ก 4 รู ของแท้จากโรงงาน Honda เลย ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าของแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ทนทานเป็นอย่างมากเลย สามารถรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยมาพร้อมกับตัวยาง นี่ในส่วนของตัวยางนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ 32 ปี 2021 นะคะ ก็ถือว่ายางค่อนข้างใหม่เลยนะคะ ดอกยางยังดีอยู่ สภาพยังดีก็ใช้งานได้อีกยาวไกลเลย สำหรับตัวซุ้มล้อเองก็โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านแก้มของตัวรถก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองข้างเลยแล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยพับปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วนี่เห็นไหม ทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานใช้งานได้เป็นปกติ มีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคัน ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดี ไม่หนาไม่บางจนเกินไป มีการติดตั้งคิ้วกันสาดให้เป็นที่เรียบร้อยก็พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวกระจกทุกบานนะคะ ให้คุณลูกค้าสังเกตที่สัญลักษณ์เดิมแท้จากโรงงาน ซึ่งอันนี้เป็นของ Honda นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ Honda อยู่แบบนี้เลย เพื่อเป็นตัวยืนยันแล้วก็บ่งบอกว่ากระจกไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนยังเป็นของแท้จากโรงงานอยู่เลยนะคะนี่และด้วยกับสีของตัวรถนะคะเป็นสีเทาดำสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะถือว่าเป็นสีหายากสีดูใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะดูแลรักษาง่ายมากไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะแล้วก็เชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยจะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95รองรับ E20 แล้วก็ E85 ด้วยนะคะ สำหรับไฟด้านท้ายนะคะพอมันเป็นปีใหม่ใช่ไหมคะไฟท้ายจะดูโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยขึ้นนะคะมีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวและไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลยมีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายจะเป็นรุ่นของเขานั่นก็คือ City นั่นเองถัดมาตรงกลางก็จะเป็นโลโก้แบรนด์หลักเป็นแบรนด์ Honda และด้านขวาจะเป็นเครื่องยนต์ของเขานั่นก็คือ iVTEC นั่นเอง มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียมด้วยนะคะและด้านบนหลังคาจะมีในส่วนของครีบฉลามนะคะตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวรับคลื่นสัญญาณวิทยุนั่นเองกระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อยมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ภายในตัวรถด้วยนะคะเท่านั้นยังไม่พอด้านล่างจะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึง2จุดเลยเวลาเราถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะทำการเตือนให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองนะคะต่อมาเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายซึ่งสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะพอเปิดมานะคะนุ่นบอกเลยว่าตัว Honda City เองนะถือว่าเป็นรถซีดานที่แบบบอดี้ห้องเก็บสัมภาระของเขาคือกว้างมากเก็บของได้เยอะอันนี้ก็จะมีในส่วนของถาดยางรองท้ายตรงรุ่นของเขามาให้ด้วยนะคะเห็นไหมก็ซื้อรถตัวนี้ไม่ต้องไปหาถาดเพิ่มแล้วนะคะ อ่ะมาเรามาดูโครงสร้างด้านล่างกันเนาะสำหรับโครงสร้างด้านล่างนะคะนี่เห็นไหมพอเปิดมาเราก็จะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะเป็นอุปกรณ์ที่มีไว้ติดรถนะคะไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนั่นเองรอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะให้ดูกันชัดๆใกล้ๆไปเลยว่าโครงสร้างเดิมๆนะคะไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะสบายใจได้เลย อ่ะมาดูกันต่อในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะตัวน็อตสีเดิมเห็นไหมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะว่าไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะคะทั้งสองข้างนะคะตัวน็อตฝั่งด้านขวาก็เช่นเดียวกันก็สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับสามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงซีลยางยังนิ่มยังดีอยู่เลยนะคะก็แปลว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชนไม่เคยถอดเปลี่ยนหรือว่านำไปทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะเห็นไหม ห้องเก็บสัมภาระของเขานี่คือแบบกว้างมากๆเลยแล้วก็สามารถเปิดได้อีกวิธีหนึ่งก็คือเปิดจากภายในตัวรถนั่นเองนะคะอันนี้เราก็ดูภายนอกรอบๆมาจนถึงห้องเก็บสัมภาระแล้วนะคะต่อมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันนะ เราเข้ามาดูภายในกันดีกว่าสำหรับด้านในนะคะ ประตูด้านในเขาจะเป็นแบบโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะนี่มือเปิดประตูด้านในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้สีดำนะแข็งแรงแล้วก็ทนทานเป็นอย่างมากเลยนะพร้อมกับตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเองมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่มีการติดตั้ง scuff plate มาด้วยนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยตรงรุ่นของเขาเลย ก็เป็นตัวถนอมรถนั่นเองแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของหมายเลขตัวถังของตัวรถคันนี้นั่นเองนะคะ สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลยนะคะ มาต่อกันที่ข้างขวาของพวงมาลัยนะคะ นี่จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ โหมดการลื่นไถลด้วยนะ แล้วก็มีปุ่ม Econ Mode เป็นโหมดประหยัดพลังงาน แล้วก็พับหูกระจกมองข้าง แล้วก็ปรับกระจกมองข้างตัวนี้เป็นแบบระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด ควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลย แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะจำนวน 1 คู่หน้านั่นเอง ตัวนี้จะได้เป็นกุญแจ smart keyless นะคะ เพียงแค่มีกุญแจภายในรัศมีของเขาเนี่ยอย่าเบรกกดปุ่มนะคะ สามารถสตาร์ทได้เลยนะคะ มาเรามาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 161,334 43 กิโลนะคะ ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ ไม่ได้มีเขียไม่มีกอไมล์แต่อย่างใดเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะหนีไปราคาหน้ารถของเขาเห็นไหม 1.5V ปี 2019 นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 475,000 บาทนะคะ ถือว่าราคาหันครึ่งจากป้ายแดงมาค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะนี่มาพร้อมกับตัวเครื่องเสียง CD ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ เดิมแท้จากโรงงานแอร์เย็นเพลงเพราะกันเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของระบบแอร์จะเป็นแบบอนาล็อกนะคะ ปรับความแรงพัดลมความเย็นอุณหภูมิ อันนี้คือปรับได้ตามใจชอบเลย แล้วก็จะได้เกียร์ออโต้นะคะ จับได้ค่อนข้างกระชับมือสำหรับตัวเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นสีสปอร์ตมากๆเลยนะคะ สภาพดีเบาะของเขานะคะ ค่อนข้างกว้างนั่งได้สบายเลยนะ ตัวนี้นะภายในค่อนข้างสวยงามสวยหรูมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีแดงเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ ซึ่งออกแบบมารองรับผู้โดยสาร3ท่านนะคะ เพราะว่าสาย belt มีให้3เส้นก็เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง ด้านล่างมีในส่วนของแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลย ระยะห่างระหว่างตัวเบาะแถวหน้าและแถวหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างนั่งเหยียดเท้าได้สบายเลย เพดานด้านบนสะอาดมากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าเป็นขุยเลยนะคะ สุดท้ายที่เราจะไปดูกันก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้เนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะขนาด 1,500 ซีซีนะคะเครื่องยนต์เดิมแห้งสนิทไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดสามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรนะคะน็อตฝากระโปรงสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะคะอันนี้ไล่มาจะเป็นในส่วนของตัวน็อตแก้มนะคะนี่แล้วก็เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์มากๆเลยนะคะมาจนถึงในส่วนของตัวคานด้านหน้าคานด้านหน้าก็เดิมๆตรงๆแบบนี้เลยเรื่องโครงสร้างไม่ต้องห่วงไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะนี่น็อตแก้มฝั่งด้านขวาแต้มสีต่างๆตรงนี้ก็อยู่ครบเลยเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์และน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาก็สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับแผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะคะน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบเลยสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนะคะสติกเกอร์มอก.สติกเกอร์สี3จุดอยู่ครบเลยนะคะอันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องโครงสร้างเลยนะคะจะต้องไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถสีเทาดำคันนี้นะคะเป็น Honda City นั่นเอง 1.5V ปี 2019 ตั้งขายอยู่ที่ 475,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับนุ่นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ